ขณะนี้เราอยู่นิคมอุตสาหกรรมบางปะอินนะครับ กับบริษัท นี้บริษัทนิปปอนเพนท์ อันนี้บริษัท เทราไทยจำกัด นิคมอุตสาหกรรม บางปะอินก็เป็นนิคม ที่ตั้งมานานแล้วนะครับ บริษัทเยอะแยะเป็น หลายร้อยบริษัท เป็นอุตสาหกรรมที่ส่งออกของประเทศไทย นะครับ ซึ่งสร้างรายได้ให้กับประเทศไทย เป็นจำนวนมาก ก็บรรยากาศดีนะครับในนิคมอุตสาหกรรม ก็มีพนักงานเป็น หลายหมื่นคนนะครับที่ทำงานในนี้ ก็เป็นส่วนหนึ่งของ เศรษฐกิจของประเทศไทยนะครับสำหรับนิคมอุตสาหกรรม บางปะอิน ทำรายได้เข้าประเทศ มากมายนะครับ ก็สร้างรายได้ให้กับเศรษฐกิจของประเทศไทยพอสมควร สำหรับนิคมอุตสาหกรรมบางปะอินเขาก็ทำดีนะครับเป็น จัดเป็นระเบียบดีนะแต่ละบริษัทก็ ไม่ได้แออัดอะไรกัน ก็ ใครที่ตกงานว่างงานก็มาลองดูนะครับนิคมอุตสาหกรรม บางปะอินยังมีบริษัท และโรงงานที่รับพนักงานจำนวนมากนะครับ ใครสนใจก็ติดต่อมาที่นิคมอุตสาหกรรม บางปะอินนะครับ